ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าการกินเจกับการกินมังสวิรัติต่างกันยังไง
แล้วกินเจต้องถือศีลกินมังต้องถือศีลด้วยไหม
กินเจหรือกินมังสุขภาพดีกว่ากัน
วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักการกินเจและการกินมังสวิรัติให้มากขึ้น
วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักการกินเจและกินมังให้มากขึ้น
Starvingtime กินเหอะอยากเจ
จะแก่เพราะกินหญ้าแต่เรื่องวิชาความรู้น่ะมันจัดเต็มนะสวัสดีครับผม ด็อกเตอร์วัวศาสตร์กินพืช
กินรู้อยู่เป็นอยากเห็นทุกคนสุขภาพดี สวัสดีครับ ผมหมอหมูมันกระจาย
ตะหลิวคือเพื่อนคู่ใจแต่หัวใจนะเป็นเรื่องคู่กายสวัสดีครับผมเชฟไก่หนังกรอบ
กินเจ กินมัง ง่ายๆที่ทุกคนพอรู้ก็คือไม่กินเนื้อแล้วต่างกันตรงไหน อย่างแรกมีจุดเริ่มต้นมาจากคนละประเทศ กินเจเนี่ยมาจากจีน ส่วนกินมังเริ่มมาจากกรีซนะ
อ้าวแบบนี้ก็ต้องมีตำนานแล้วสินะวัว
มีตำนานเล่าว่าสมัยกรีกโบราณในยุคของพีทาโกรัสเขาเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดคือพวกเดียวกันจึงสอนให้ผู้คนปฏิบัติกับสัตว์ทั้งหลายอย่างเท่าเทียมไม่บริโภคเนื้อสัตว์เพราะการที่เรากินเนื้อสัตว์เข้าไปก็เท่ากับว่าเรากำลังกินเนื้อพวกเดียวกันเอง พีทาโกรัสจึงถือเป็นคนแรกที่ปลุกกระแสการไม่กินเนื้อสัตว์ให้เกิดขึ้น
แม่อยากรู้จังว่าพีทาโกรัสเนี่ยกินข้าวไหม
ชาวกรีกก็กินข้าวนะแต่อย่าเพิ่งนอกเรื่องสิ
ผมรู้มาว่าในอินเดียการกินมังสวิรัติเนี่ยเริ่มตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลจากคำสอนในศาสนาและลัทธิต่างๆซึ่งปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันทำให้อินเดียเป็นประเทศที่มีคนกินมังสวิรัติหลายล้านคนในหลายรูปแบบ
แต่ทุกแบบเนี่ยเขากินข้าวได้ใช่ไหมครับ
กินเจหรือกินมังก็กินข้าวได้ทั้งนั้นแหละครับถามเอาตลกหรือไง
อาจจะดูตลกแต่ไม่ตลอดนะครับ
จริงๆแล้วอาหารเจก็ถือเป็นมังสวิรัติแบบหนึ่งเรียกว่าเจ Chinese Vegetarian นอกจากไม่กินเนื้อสัตว์ยังงดนมเนยน้ำมันและผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์งดสิ่งเสพติดและของมึนเมา งดผักที่มีกลิ่นฉุนกระเทียมหัวหอมหลักเกียวกุยช่ายและใบยาสูบงดอาหารรสจัดเผ็ดจัดหวานจัดมากเปรี้ยวจัดและเค็มจัดนอกจากนี้คนกินเจยังต้องถือศีลรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์
สรุปง่ายๆกินเจกับกินมังสวิรัติเป็นการกินผักและงดเนื้อสัตว์เหมือนกันแต่กินมังกินผักได้ทุกชนิดไม่มีข้อห้ามแบบกินเจและไม่ต้องถือศีลด้วย
ซึ่งการกินมังสวิรัติก็ยังแตกเป็นกลุ่มย่อยๆลงไปได้อีกหลายแบบเลยทีเดียวอย่างมังสวิรัติแบบแมคโครไบโอติกคือการงดเว้นการกินเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์มังสวิรัตินมไข่ แลคโตโอโวเวจิเทเรียนคือการงดเว้นเนื้อสัตว์แต่กินนมนะผลิตภัณฑ์นมและไข่ยังกินได้ มังสวิรัติไข่ หรือ Ovo Vegetarian งดเว้นเนื้อสัตว์แต่กินไข่ มังสวิรัตินม Lacto Vegetarian งดเว้นเนื้อสัตว์แต่กินนมและผลิตภัณฑ์นมได้ มังสวิรัติบริสุทธิ์หรือ Pure Vegetarian งดเว้นผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิดเลย มังสวิรัติพืชสด Raw Food Eater งดเว้นผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะ แต่กินผักและผลไม้สดที่ไม่ผ่านการปรุงสุก มังสวิรัติผลไม้ Fruitarian กินแต่ผลไม้และถั่วเท่านั้น และสุดท้ายเลย มังสวิรัติแบบเจ เจ Chinese Vegetarian อันนี้ไม่พูดซ้ำนะ เจ็บคอ
แต่ทุกแบบก็มีหลักการเดียวกันคือ
จะกินเจกินมังก็ไม่ห้ามกินข้าวใช่ป่ะ
ครับแต่จริงๆผมจะบอกว่าจะเจหรือจะมังก็ลดการเบียดเบียนชีวิตเพื่อนร่วมโลกอย่างเราได้เหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ต้องอย่าลืมกินข้าวด้วยนะ
เข้าข้าวตลอดคลิปเลยนะ
เฮ้ย ใช่ลูกค้าป่ะ
เอากระโซเซโม เอากระสารเสกมา
อ้าวไม่จริงหรือไงทุกคนก็ต้องกินข้าวอยู่แล้วเพราะข้าวคือส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วเรียกว่าเป็นอาหารหลักเลยนะสำหรับคนไทยแค่ข้าวสวยหุงร้อนๆกินกับอาหารเจหรือมังสวิรัตินะก็อร่อยซะด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
แต่ข้าวอะไรล่ะที่ดีที่อร่อย มีแนะนำไหม ปกติผมก็กินแต่หญ้านะหญ้าอ่อนซะด้วย
จากประสบการณ์สามสิบกว่าปี
ที่อยู่ในวงการข้าว
อยู่ในเล้าเนี่ยแหละถ้าพูดถึงข้าวก็ต้องข้าวตราไก่แจ้
ไปขายของซะแล้ว ตราไก่แจ้ซะด้วย พวกเดียวกันชัวร์เลยเนี่ย
ถ้าพูดถึงข้าวก็ต้องข้าวตาไก่แจ้ข้าวดีๆที่คุณต้องลองลองเลยที่ไหนๆก็ใช้ไก่แจ้ข้าวตราไก่แจ้ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คัดสรรข้าวหอมมะลิคุณภาพดีส่งตรงจากแหล่งเพาะปลูกที่ดีที่สุดในประเทศไทยได้ข้าวหอมที่นุ่มอร่อยกินกับอะไรก็อร่อย
ฟังแล้วอยากลองหาซื้อที่ไหนครับ
หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ไปซื้อข้าวตราไก่แจ้กันนะแล้วซื้ออาหารเจหรือมังสวิรัติก็ได้เอาตามสะดวกของแต่ละคนเลยแค่นี้ก็ช่วยพวกสัตว์แบบพวกเราให้มีชีวิตที่ยาวนานขึ้นแล้ว
ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกกันนะ ลองกินแบบไหนไม่มีถูกไม่มีผิด จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับมื้อที่รักตัวเองแล้วกัน
รักพวกเราด้วย รักข้าวตราไก่แจ้ด้วยนะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。